สวัสดีครับ นะครับ นี่น่าจะเป็น อี พี อี พี เจ็ด นะครับ ก็ ต่อโต้งพาทัวร์ครับวันนี้วันที่วันที่เท่าไหร่นะครับวันนี้
วันที่สิบสาม
ที่สิบสามนะครับอ่าเราจะไปที่ลานกางเต็นท์อ่าอิงน้ำแคมปิ้งนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เริ่มเดินทางออกจากสามพรานแล้วนะครับเวลาน่าจะประมาณสักสิบโมงครึ่ง นะครับเพราะว่า ก็เหมือนเดิมครับอยู่บ้านมันก็ก็ดูแลตัวเองแล้วก็ต้องประมาณนั้นอยู่แล้วนะครับก็เลยคุยกันไปคุยกันมาครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับได้พลขับ ครับ อาจารย์ประโมทหอยมุกนะครับ นะครับเตรียมเสบียงอะไรไปก็คือเป็นทริปเล็กๆแล้วก็อีกคนที่ขยันขยอคุณลุงตั้งแต่เมื่อวานนะครับหวานครับหันมาหน่อยแล้ว แน่ทำเป็นหลบนะครับ โอเคครับเรากำลังเดินทางออกจากอำเภอสามพรานครับก็เหมือนเดิมครับวันนี้เราได้สมาชิกก็จริงนะครับเราได้สมาชิกก็คือ อ่า อ่าพ่อโมดกับน้ำหวานแล้วนะครับ วันนี้เราหนีน้องน้ำพึ่งเที่ยวก็เหมือนเดิมวันนี้จะรับพรานนะครับแวะรับพราน พรานนาฏกับหลานสาวพรานนาฏน้อง อ่าอันดานะครับซึ่งไปทริปที่แล้วนี่ชอบมากนะครับน้องอันดาพอไปเสร็จติดใจเลยครับที่ไปจุดชมวิวเนินสวรรค์เดี๋ยวจะแวะที่ อ่าแยกขวาที่ท่านาครับตอนนี้เราเลี้ยวเข้ามาที่ เลยอำเภอนครชัยศรีเพื่อจะไปทาง อ่าดอนตูมบางเลนแล้วนะครับตอนนี้ก็คือ นะครับอ๋อ
รอรถไฟ
เรารถไฟคนมาเกิดนะครับคนมาเกิดไม่เคยเห็นรถไฟนานนะครับเออเอาละครับ
เมื่อตอนนั้นนี่เขาลงที่
มาแล้วครับมาแล้วครับนู่น
นู่น
นี่อยู่ซ้ายมือลุงนี่ มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว พื้นสั่นเลยอ่ะพื้นดินสั่นเลยอ่ะ
ล่ะ สั่นสะเทือนเลยใช่ไหม
ใช่ นี่ตูด
ครับลุง ลุง
ตูดรถไฟ
ลุงอยากนั่งรถไฟไปอะไรนะที่เขาเขาพูดถึง
ที่ตากนะ
ที่ ที่ลำปางลำพูนอ่ะ หลังจากรับผ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กำลังจะออกจากนครชัยศรีนะครับ ขึ้นสะพานเลี้ยวขวาไปนครปฐมนะครับแล้วก็มุ่งกาญจนบุรีเลยนะครับ
ซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสี่
อ่าครับ วันนี้วันนี้ชวนสิริมาเที่ยวกลางเต็นท์ด้วยนะครับ สิริก็สั่งชิดซ้ายก็แล้วก็จะผ่านอ่าถนนมาลัยแมนแล้วนะครับเลี้ยวขวาจะไปสุพรรณ นะครับแล้วก็ตรงไปเส้นเหมือนเดิมครับไปเมืองกาญก็คือ เส้นบ้านโป่งกาญจนบุรีครับ แล้วก็แยกซ้ายครับ
ใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางลาดถนนหมายเลขสามสองสาม
เห็นไหมครับ วันนี้ผมชวนสิริมาด้วยครับไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับ บ้านโป่งเมืองกาญเลยครับตอนนี้หลังจากเลยบ้านโป่งมาครับก็ ผ่าน แยกอ่าท่ามะกาผ่านอะไรมาก็มาเนี่ยน่าจะท่ามะการถนะครับ ตอนนี้ นะครับเราก็ กำลังจะวิ่งเข้าเส้นนั่นแหละครับเมืองกาญนั่นผ่านท่าม่วงนั่นแหละครับ นะครับ อ่าเท่าที่ถาม navigator ตอนนี้ก็เหลือประมาณสักสี่สิบกิโลก็จะถึงอ่าจุดกางเต็นท์อิงน้ำนะครับ แคมปิ้งนะครับ
โน้ นี่ผิดอ่ะ
ไปกันต่อครับอันกินอะไรครับ อันแน่ตอนนี้นะครับแวะเราแวะเติมพลังรถเติมพลังคน ครับไหนอันดา อันดา อันดากินอะไร อ่าอันดาน้ำหวานนะครับวันนี้ได้เพื่อนแล้วได้เพื่อนเล่นน้ำกันแล้วบาย ตอนนี้เราวิ่งมาแล้วนะครับมาได้สักพักก็เหมือนเดิมครับ เลี้ยวขวากันนะจ๊ะบุรีถ้าตรงไปก็ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือตรงไปก็คือไซโยกนะครับไปทองผาภูมิไปสังขะครับแต่ทีนี้ต้องเลี้ยวขวาไปทางอำเภอศรีสวัสดิ์
ขวาที่ทางแยกแก่งเสี้ยนเข้าสู่ถนนหมายเลขสามหนึ่งเก้าเก้า
นี่น่าจะจำไม่ผิดน่าจะเรียกแยกแก่งเสี้ยนนะครับ แก่งเสี้ยนนะครับเมื่อเราเลี้ยวขวาวิ่งมาสักพักนะครับก็ จะมีไฟแดงนะครับเป็นไฟแดง ด้านซ้ายของไฟแดงจะเขียนว่า คำแสด รีริเวอร์แควรีสอร์ทนะครับว่าไปอีกสี่กิโลเมตรทางเข้าน่าจะเขียนว่าวัดวัดลาดย่านะครับน่าจะเขียนว่าวัดลาดย่า นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับอ่าวัดโทษทีนะครับวัดทุ่งลาดย่าครับเราก็วิ่งตรงไปครับจากจุดนี้นะครับในอ่าในไอ จุดที่เราตั้งไว้ก็บอกว่าอีกประมาณสิบ สิบแปด สิบเก้ากิโลก็จะถึงครับ นะครับเราไปต่อครับ เราวิ่งมาได้สักพักหนึ่งครับ ซ้ายขวามือของผมนะครับก็เขาชนไก่นะครับ เนี่ยครับเรามุ่งหน้าอำเภอศรีสวัสดิ์นะครับ แต่จุดหมายนะครับ จุดกางเต็นท์อิงน้ำนะครับตอนนี้
เหลือเก้ากิโล
เหลือเก้ากิโลนะครับ มองไปก็เห็นภูเขา เราวิ่งมาได้สักพักนะครับ เลยปั๊มพีทีมาอยู่ซ้ายมือถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ จะเจอ เลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ครับ อ่าพูดง่ายๆก็คือ มาถึงเจอโรงแรมพาวิเลียน
เลี้ยวซ้าย
ริมแควเนี่ยครับ อ่าพาวิเลียนริมแควเนี่ยครับก็จะ เลี้ยวซ้ายครับ
แค่นี้เหรอ
อืมนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ จุด อิงน้ำรีสอร์ทนะครับ ลงไป survey แล้วข้างล่างครับสวย สุดยอดเลยครับเราได้ที่กางเต็นท์แล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว กำลังจะเอาของลงนะครับแล้วก็ นะครับสองหนุ่มใหญ่ครับกำลังจะเอาของลงเตรียมรถเข็นแล้วนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ
มาตา
เดินไปไปแล้ว ไปครับ อันนี้บางส่วนนะครับก็เริ่มมีการเอาของลงแล้ว นะครับถือไหวไหมลูกอ่าแหละครับ เดินดีๆลูกเดินดูทาง นะครับ อ่าครับ ดูครับนี่คือพื้นที่
นี่เริ่มมีคนฟังเป็นหนึ่งคนแล้วค่ะ
อ่าฮะเห็นไหมครับ นี่คือจุดข้างบนตั้งแต่บนสุดนะครับ
นี่นะคะตาโมด ตาโมดพาทัวร์นะคะ
นะครับเรากำลังจะลงไปข้างล่างนะครับจุดกลางเต็นท์อยู่ข้างล่าง ครับเรากำลังจะลงไปข้างล่างนะครับ ผมจะถ่ายจากด้านล่างไปนะครับ นี่คือ นะครับ ครับ
อุ้ยหมาหมาน้อย
ครับ มีห้องน้ำนะครับ
อาป้าด้วย
นี่คือจุดกลางเต็นท์นะครับ จุดกลางเต็นท์โดยรอบนะครับนี่คือ
อยาก
น้ำที่ผ่านอ่าเดี๋ยวสัมภาษณ์สองสาวกัน
อยาก
เป็นไงหวานเห็นที่แม่น้ำชอบไหม
หนูเห็นหมาชอบกว่าเลย
อ๋อ อันดา
หมากัด
ที่น่าเล่นน้ำน้ำ
อยากเล่นหนูกลัวหมา
อยากเล่นแล้วรอก่อนนะครับนั่งรอที่เสื่อนี่ครับ นะครับ
ขอให้แรง
ครับเล่นน้ำได้ข้างๆได้หมดนะครับ
ๆไหนลองเรียกหมา
นี่คือบริเวณนะครับ
ไปไป
บริเวณจุดกลางเต็นท์นะครับ
ไปขี่หมาสิ
โอเคครับ
ขี่ด้วยกัน
ครับ ครับ โอ้โห วันนี้น่าจะเหมาลานนะครับ แต่ว่าเหมาลานวันนี้ต้องเต็นท์สามหลังแหละครับ <laughs> เราจะนะครับตอนนี้สองสาวครับถอดรองเท้าสิคะ อ่านี่ชอบไหมคะ อยากเล่นน้ำยัง
อยากเล่น
อ่าฮะตอนนี้ เรากำลังให้สองสาวพักก่อนนะครับ อ่าครับวันนี้พกเปสนามมาด้วยอยากเล่นน้ำยังลูก
อยากเล่นแล้ว
โอ้โห ครับ เดี๋ยว เราจะ นี่ครับยัง อ่า เรียบร้อยนะครับ ครับ
ทำไมอ่ะ
สองสาวก็แค้นจะเล่นน้ำซะเหลือเกินนะครับ อ่าครัวยังไม่เสร็จนะครับครัวยังไม่เสร็จอะไรนะลูก
เติมพลังเสร็จแล้วด้วยนม เติมพลังด้วยนมเสร็จแล้ว
หนูเติมพลังกันด้วยเหรอเติมพลังด้วยอะไรลูก
นม
นมนมคนละกี่กล่องนมจืดกี่กล่องคะ
นมจืด สองกล่องเพราะว่าตอนอีกสองกล่องเอาไว้กินตอนดึก
อ๋อกล่องเดียวได้ไหมอีกกล่องหนึ่งขอทำกับข้าวก่อน เพราะนมจืดได้ไหมคะ
อ่า
<laughs> ครับเนี่ยครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
มา มาลงกัน
ครับ
ถอดรองเท้า
โทรศัพท์หนูอยู่ไหน
ครับ
ยังไงก็ไม่ถึงยังไงก็ไม่ถึงสามพัน
ครับ
พี่หวานช่วย
ที่การครับเนี่ยมีแม่น้ำด้วยเนี่ยเขาเล่นเด็กลงเล่นน้ำแล้ว
เอาก้อนหินที่เราโยน
ขุนไอ้ใสกิน
มองเห็นหิน
เพื่อนจ๋า ไปไหนคะ
นอนได้ เอ้ยก้อนใหญ่พี่ยกได้ เอ้ยพี่หวาน นอน
ดูพี่หวานนี่พี่หวานเล่นน้ำดูนี่พี่หวานพี่หวานเล่นน้ำไหมลูกเห็นไหม พี่หวานเล่นน้ำไหม
พี่หวานไม่สนใจอะไรเลยพี่หวานเล่นน้ำอย่างเดียว
อันใดอย่าลงลึก
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ
พี่หวานเราหนูยกก้อนใหญ่สุดได้เราเราไปเล่นพ่อ ยกก้อนใหญ่สุดได้พี่หวานพี่หวานไปไปว่ายน้ำเร็ว
นี่คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ด้าน ด้านหน้าที่ติดกับริมน้ำนะครับของรีสอร์ท เสียงใครสำลักน้ำแล้ว อ่าแล้วครับเล่นน้ำเลย
ทำไมอ่ะสำลักน้ำ
โอ้สนุกกันเลยหวานน้ำเย็นไหมน้ำเย็นไหม
น้ำเย็นไหมลูก
นี่หวานมุดน้ำถูกใจใหญ่เลย
นี่
เริ่มเย็นแล้วนะครับตอนนี้ก็ประมาณสักน่าจะเกือบหกโมงแล้วใช่ไหมครับพานาท เราก็หลังจากที่เด็กๆเล่นน้ำเหนื่อยนะฮะหวานวันนี้เล่นน้ำสนุกไหมคะ ฮะสนุกไหมคะ
ตอนนี้แบบ
ตอบก่อน เอาถามว่าไง เล่นน้ำสนุกไหม เนี่ยพูดดีๆครับตอนนี้เจียวนะครับ
มานั่งตรงนี้มา
ไข่เจียวให้อันดาเล่นน้ำสนุกไหมวันนี้
สนุก
วันนี้
ดีจัง
อ่าวันนี้พานนาฏมีออเดอร์พิเศษมานะครับ เดี๋ยวดึกๆนะครับหลังจากทำกับข้าวให้เด็กหลังจากเล่นน้ำนะฮะ ซื้อครับหลานกับอันดาครับ อันนี้แม่อีฟนะครับปลาทอดมาตั้งแต่ก่อนออกเดินทางไข่ยังร้อนอยู่
ร้อนไหม
อร่อยไหมคะ อ้าวโหยกโป้งด้วย อืม หลังจากเจียวไข่ให้เด็กเสร็จนะครับ นะครับ หุงข้าวแล้วนะครับข้าวกำลังจะเริ่มสุกแล้ววันนี้ที่ผมบอกว่ามีเมนูเด็ดนะฮะ
ไปนั่งตรงนี้
ดูครับนะครับพลานนะครับก็บอกแล้วว่าพลานมาด้วยนะครับทีแรก คุณดูครับพักอะไรนี่ เห็นไหมครับนี่พักอะไรครับ ภาษาภาษาอีสานภาษาอีสานเรียก ผักแง่งเนาะ
พักยัง
อ่าแต่โคราชบ้านฉันนี่เรียกผักอีหอมเนี่ยครับ บ้านผมเรียกผักอีหอมครับ
อ๋อทำไมคักๆเลย
วันนี้เออวันนี้
หอมเลยนะ
วันนี้นี่โอ้โหเอาพานาดบอกเขมรคักๆครับเดี๋ยววันนี้จะต้ม
อุ้ยคักๆเลย หอมมา
ต้มปลาใส่ผักอีหอมนะครับแล้วก็มีอย่างหนึ่งใส่ด้วย นะครับแบบลองโซดน้ำขี่สูตรเลยแหละวันนี้ครับ
จากบ้านเรามา
ครับ นี่ครับ
จากบ้านเรามาประมาณ
เห็นเสบียงไหมครับ นี่ครับมากับพรานไม่ต้องกลัวอดครับ ต้องเปลี่ยนหม้อเลยทีเดียวเชียวครับจากที่หม้อนี้นะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นหม้อนี้แล้วครับ นะครับ
กิโลครับผม
ครับ
ไม่ไม่ไปไปนั่งไม่ไปนั่งมันเปียก
เอาละครับ
ห้ามลงน้ำนะ
ควันเริ่มกุยออกโอ้ยครับ
ถ้าลงน้ำตีเลยนะ เอาขากล้องเนี่ย
อืม
มากดแล้ว
ครับเอาละครับ ตอนนี้ พ่อครัวหาช้อนก่อน นะครับ อ้าวนะฮะ อันนี้ ปึ๊บ โอ้โห โอ้
มันมีข้างในไม่ใช่เหรอ
โห เนี่ยครับ เห็นปลาขยงไหมครับนี่ สุดยอดเลยครับ หน่อยหน่อยอย่างตนาดวายจริงเนี่ย
ไม่ต้องคนหรอก ไม่ต้องคนลูกไม่ต้องคน ไม่ต้องคนไม่ต้องคน ผมว่าน้ำน้อยครับน่าจะเติมน้ำอีกนะครับผม อ่าครอบครัวเราวันนี้อืม ชักจะกึ่มๆแล้วนะครับผม
ครับ
เออ
โอเค โอเค อืม เชฟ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 
ผมวันละสองสามขวดเลยนะผมนะ มาตรฐานผมคือวันละสามขวดเลยนะผมนะมาตรฐานผมนะทุกวันเลยนะ
อืม
มาตรฐานผมนะ
มันมีมาตรฐานของมัน
วันละสามขวด
ครับ ตอนนี้ครับสุกเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปรุงเรียบร้อยครับ เราจะใส่แล้วนะครับ ใส่ผักขะแยงละบ้านบ้านโคราชบ้านฉันเขาเรียกผักอีออม ฉันจะใส่ผักอีออมนี่หอมกรุ่นเลยเขาดูเถอะ ไม่ต้องหักดอกไปแม่ต้องพวงนี่แหละ เวลาจิ้ม
โอ้เด็ด
อืม
โอ้ก็ หักครึ่งหักไกลมั่งเออ
อืม อืมนี่ หักนี่ใส่แล้วนะครับ
เออ
อืมโอเคโอเคเขาถักหักครึ่งแล้วโอ้เมาหนึ่งพราน
โอเคโอเค
สุดยอดเป็นไงหมด ฝีมือเชฟ
ยอดครับผม
ไอ้เชฟต้มต้มปลาเนี่ยธรรมดาที่ไหน
ยอดเลย สดน้ำเลย
เมื่อก่อนไปไหนกลัวจะอดตายตอนนี้กลัวที่ไหนว่าไงเชฟนาฏนายพราน
สุดยอด
สุดยอดไหมอ่าต้มอะไรครับต้มอะไรต้มปลาใส่อะไร อ่ะแม่กียายโอ๋ย
กินแล้วกินมาแล้ว
หืม
อ้าม ตอนนี้กินต้มปลา
ไอ้ออม
ลูกกินแล้ว
อืม
ตอนนี้กินต้มปลา
อะไรครับ ตอนนี้สี่ทุ่มกว่าจะห้าทุ่มแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น คืนนี้นะครับ พอดีพ่อน้ำหวานต้อง อ่าเพิ่งรู้ว่าตัวเองต้องมีงานด่วนนะครับ เลยต้องรีบไปที่แรกกะจะไปบ่ายๆนะครับ ครับ คืนนี้ นะครับน้ำหวานกับลุงโต้ง นอนก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ ครับ สำหรับเช้านี้นะครับ พอดีมีภารกิจนะครับ น้องอีกคน ครับเพิ่งรู้ข่าวที่ต้องไปทำธุระด่วนก็เลยเก็บแต่เช้าครับทริปนี้ก็เลย อ่าไม่มีอาหารเช้านะครับ ก็คือ อ่านะครับก็คงไม่ได้เซอร์เวย์ครับก็สุดท้ายก็จะให้ ดูห้องน้ำก็ถือว่าสะอาดครับมีแบ่งชัดเจน ชายหญิงนะครับมีอ่างล้างจาน นะครับแล้วก็ ห้องน้ำสะอาดมีชักโครกมีอะไรหมดมีฝักบัวนะครับก็ทริปนี้นะครับ ก็ นะครับหลังจากที่เก็บเต็นท์โล่งเลยนะครับนายพรานก็กำลังเก็บเก้าอี้ตัวสุดท้าย นะครับ นะครับ เช้านี้เราก็จะออกเดินทางครับ สำหรับทริปนี้นะครับเขาเรียกว่า ทัวร์แบบ กระทันหันนะครับมาดู มาดู ที่ให้กับพ่อน้ำหวานที่
อยากถ่ายคลิป
ท่าม่วงท่ามะกานะครับ วันนี้ที่อะไรนะหวานจุดนี้คืออะไรอิง อิงน้ำอิงอิงน้ำแคมปิ้งครับอืม
แต่หนูไม่อยากถ่าย
ครับโอเคครับวันนี้บ๊ายบายไปก่อนครับ